Royal China Club เป็นร้านอาหารจีนที่หรูหรา ทั้งเรื่องของการบริการ ความสะอาดและรสชาติอาหาร โดยเฉพาะติ่มซำเด็ดทุกจาน จัดอยู่ในระดับที่ดี มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ถูกปากนักท่องเที่ยวและชาวลอนดอนเป็นอย่างมาก เป็นร้านอาหารจีนที่ราคาค่อนข้างสูง และติดอันดับต้นๆในเมืองลอนดอน ร้านนี้จะมีสาขาอยู่ที่ Bayswater และ Baker Street ค่ะ ที่ประเทศอังกฤษขึ้นชื่อว่ามีร้านอาหารจีนอร่อยหลากหลายร้าน และถ้ามาลอนดอนคงจะนึกถึงเป็ดย่างโฟร์ซีซั่นแต่มีหนึ่งร้านอาหารที่ทีเด็ดเรื่องของเป็ดย่าง นั่นก็คือร้าน New Fortune Cookie เนื้อเป็ดนุ่ม หนังกรอบ น้ำซอสราดเป็ด มีสีน้ำตาล หวาน กลมกล่อมอย่างลงตัว ทานกับข้าวสวยร้อนๆ คือใช่เลยค่ะ ร้าน Mandarin Kitchen อยากทานเส้นบะหมี่ที่นุ่ม เครื่องปรุงแบบจัดเต็ม รสชาติถูกปากทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ คือเมนูบะหมี่ lobster เนื้อกุ้ง lobster หวาน เนื้อแน่น มาสดใหม่ทุกวัน ทานคู่กับเส้นบะหมี่ที่มีความนุ่ม และน้ำซอสเข้มข้น ทานแล้วต้องร้องว้าว ร้านฮักกะซาน ร้านอาหารจีนระดับมิชลินสตาร์ที่ได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ได้ใบประกาศนี้เร็วมาก เพียงเปิดร้านไม่ถึง หนึ่ง ปีเท่านั้นค่ะ ในประเทศอังกฤษมีแค่ สอง สาขาเท่านั้น นั่นก็คือสาขาเมแฟร์ และอีกหนึ่งสาขานั่นก็คือบลูตันสตรีท และอร่อยดังไกลไปถึงต่างแดน เช่นจีน ดูไบ และอเมริกา เมนูยอดฮิต เมนูเด็ดดังที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือจานแรกนี่เลยค่ะ ติ่มซำ platter เป็นติ่มซำทั้งหมด แปด ชิ้น และแตกต่างจากร้านอื่นๆ คือตัวไส้ เช่นขนมจีบหอยเชลล์และแป้งของติ่มซำของที่นี่หลากหลายสีสัน มีกลิ่นของผลไม้ต่างๆ เหมือนทานขนมจีบกลิ่นผลไม้เลยค่ะ จานที่สอง Roasted Silver Cod with Champagne and Honey หรือปลาแบล็คคอสในซอสแชมเปญ ความนุ่มของเนื้อปลาสีขาว และความหอมมันของซอสแชมเปญ คือเข้ากันมากค่ะ อร่อยสุดๆ จานที่สาม Black Truffle Roast Duck เป็ดย่างเห็ดทรัฟเฟิล หอมกลิ่นเป็ดย่างพร้อมเห็ดทรัฟเฟิลเนื้อเป็ดนี่นุ่มมากๆค่ะใต้ของเนื้อเป็ดสอดไส้ด้วยแตงกวาดองรสชาติอมเปรี้ยวเข้ากันดีดีไม่น่าเชื่อว่าเป็ดกับเห็ดจะเข้ากันได้ค่ะ ร้านดิสฮอมเป็นร้านอาหารที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอน ร้านอาหารอินเดียอร่อยจนต้องเข้าคิวรอนาน สามสิบสาม นาทีก็ต้องยอมค่ะ รสชาติของอาหารเนี่ยจัดจ้านถึงใจเครื่องเทศอัดแน่นทุกจานสะอาดถูกใจแชมป์จัดไป อาหารทานเล่นก็มีค่ะมาสเลพรอนกุ้งทอดคลุกเคล้าเครื่องเทศอินเดีย รสชาติออกเปรี้ยวนิดๆเนื้อกุ้งเนี่ยกรอบมากๆเลยค่ะ เมนูต่อมาเมนูฟาฟาเป็นเมนูทานเล่นแป้งทอดกรอบหลากหลายสีสันค่ะจานที่สามนาลินิฮาลิเนื้อแกะคลุกเคล้ากับกะทิและเครื่องเทศจนเข้ากันจนได้รสชาติที่กลมกล่อมคล้ายๆกับแกงมัสมั่นบ้านเราทานคู่กับแป้งโรตีคือเลิศค่ะร้านนี้บอกเลยว่าเยี่ยมมากค่ะ ร้านกานาดายาอยากทานอะไรรสชาติสไตล์เอเชียมีทั้งเส้นและซุปต้องเมนูนี้เลยค่ะ ราเมงญี่ปุ่นร้านนี้เด็ดมากๆต้องยอมต่อแถวรอถึงจะได้ทาน มาถึงแล้วต้องสั่งเมนูนี้เลย Original ราเมงน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นเส้นนุ่มเนื้อหมูสไลด์เป็นแผ่นบางๆเด็ดมากๆค่ะ เมนูทานเล่นที่อร่อยไม่แพ้กันนั่นก็คือไก่ทอดคาราเกะ วิวทานไปแล้ว กรอบอร่อยทานกับข้าวปั้นห่อสาหร่ายของผู้ชมนี่มีความเค็มนิดๆของเกลือและงาดำที่โรยบนข้าวตัดกับความหวานของข้าวได้อย่างลงตัวค่ะ ช่วงหน้าเจาะลึกโลก ไอที ในจัดไป ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับพี่เอิ้นปานระพีห้ามพลาดในช่วงหน้าค่ะ